สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเกม 2 มิติ ด้วยการใช้งานโปรแกรม Unity ครับเราสามารถที่จะออกแบบองค์ประกอบนะครับต่างๆ ที่เป็นพื้นฐานของฉากนะครับได้ตามความต้องการ โดยที่ตัวอย่างนะครับ การสร้างเกม 2D นี้จะทำการ ยกตัวอย่างนะครับ การนำเอาภาพกราฟิกนะครับ ซึ่งนะครับพื้นหลังก็จะเป็นลักษณะของฉากประกอบของมาริโอนะครับ ซึ่งก็จะเป็นภูเขานะครับ เราสามารถที่จะนำเอาภาพนะครับที่เป็นการเคลื่อนไหวท่าทางของตัวละครต่างๆนะครับ มารวมกันในกราฟิกนะครับที่เป็นนามสกุล .psd ตัวเดียวได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการนำเอาพื้นนะครับ เข้ามาประกอบร่วมกันเป็น ภายใน 1 ภาพกราฟิกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพของ space.psd นะครับที่จะ นำเอาเข้ามาเป็นองค์ประกอบนะครับในการสร้างฉากพื้นฐาน ของเกม 2D ซึ่งนะครับเราก็จะใช้การเขียนโปรแกรมบน Unity ครับเพื่อที่จะทำการโคลนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ โคลนในส่วนของ background นะครับและโคลนในส่วนของพื้นนะครับ ก่อนที่จะให้ตัวละคร player นั้นทำการเคลื่อนที่นะครับ พร้อมทั้ง ตัว main camera หรือว่าตัวกล้องนั้นก็ทำการ render ตามตัวละครผู้เล่นนะครับ และเราก็จะมีการเพิ่มสิ่งกีดขวางต่างๆเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศัตรูนะครับ หรือว่าการเก็บไอเทมต่างๆ เป็นต้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำเอาภาพซึ่งเป็นนามสกุล .psd นะครับ หรือว่า Photoshop นั้นเข้ามา เป็นองค์ประกอบภายในฉากพื้นหลังของเกมได้ทันทีนะครับ โดยที่โปรแกรม Unity ครับก็มีโหมดในการที่จะนะครับนำภาพเข้ามาสู่ตัวโปรเจกต์ก็คือการ import new asset นั่นเองนะครับ เราก็ browse หาตำแหน่งของภาพที่เราต้องการ แล้วก็ทำการ import เข้ามานะครับ ต่อจากนั้นครับเราก็จะมาใช้พื้นฐานของการ sprite ที่เราได้มีการเรียนรู้กันก็คือการ เลือกเป็น multiple นะครับ และเลือก Sprite Editor นะครับสำหรับการ เลือกที่จะสไลด์ภาพต่างๆนะครับ โปรแกรม Unity ก็จะทำการสไลด์ภาพโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งพอสไลด์ภาพเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการ นะครับสร้าง Object ในกระบวนการที่เรียกว่า Prefab นะครับ ซึ่งจะได้ไปทดลองในการสร้าง Prefab ในขั้นตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ